และนี่คือสถานที่มวยปล้ำน้ำแห่งนี้นี่เอง และผู้เข้าแข่งขันในวันนี้ก็คือ คุณคือใครครับผม
ชาลิกุลครับ
คุณรู้สึกไงบ้างกับการที่คุณได้มาแข่งขันในรอบนี้ครับผม
บอกได้คำเดียวว่าชิวๆครับ
เฮ้ยใครเป็นคนเขียนบทว่ามีคนที่ดีกว่านี้มาแสดงมาไว้เฮีย งั้นเราไปดูผู้เข้าแข่งขันอีกคนนึงกันดีกว่า
สวัสดีครับ
มาเดี๋ยวให้สัญญาณ
ผมเจมส์ทีมราครับ
อ๋อโอเคครับ คุณรู้สึกไงกับการที่ได้มาแข่งขัน
ป่วยครับ
ไม่ได้ถามครับไม่ได้ถามไม่ได้ถามครับไม่ได้
คุณตลกวันที่ผมเอาฮาคุณจะเสียน้ำตาในวันที่ผมเอาจริง
ไม่ได้ถามครับไม่ได้ถาม โอเคครับงั้นเราขอตัดรายการแต่เพียงเท่านี้เชี่ยอะไรก็ไม่รู้ปัญญาอ่อนเกินเพราะฉะนั้นไปพักชมโฆษณาสักครู่หนึ่งดีกว่า
Vô nhà thương, đêm nay vô nhà thương, đêm nay vô nhà anh để thương. Giây phút em gặp anh là em biết em si tình, tình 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 tang tang tình tang tình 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 tang tang tang. Giây phút em gặp anh là em biết em si tình, tình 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 toan toan tình toan tình mình tình tan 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 tình.
ศึกครั้งแรกเป็นศึกของชาลีกุลและไอเจพีเวลา เรามาดูกันก่อนดีกว่านะครับว่าใครจะเป็นคนชนะในครั้งนี้ งั้นผมต้องขอดูก่อนว่าพวกคุณนั่งกันถูกท่าหรือเปล่า สงสัยจะไกลไปนิดนึงนะครับขยับเข้ามาอีกได้ไหม ขยับเข้ามาได้ไหมขยับความสัมพันธ์ขยับโอเค <coughs> พวกคุณทั้งสองคนตอนนี้คุณรู้สึกไงบ้างครับผม
ชิวๆครับ
ครับผมแล้วคุณนะครับเจมส์ ถึงคุณปวดขี้เดี๋ยวคุณต้องสู้นะคุณรู้ใช่ไหมครับ คุณผู้ชมครับไอ้ที่นี่หน้าหมันไส้มากครับผมเหมือนหน้าเตะตีไปไม่มีแล้วครับไม่มีแล้วครับโอเคครับผม งั้นรอบที่หนึ่ง หนึ่ง สอง ไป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  โอเคครับผมไปไปไป